สวัสดีครับทุกคนเราอยู่ที่แพทคาเฟ่โบราณทุกคนพระองค์เจ้ารัศมีโชติพระองค์เจ้าทีเนาะเรียกสั้นๆพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินะฮะ ก็เคยเสด็จที่นี่มาทุกคนนี่ฮะมุมข้างหน้าเลยถ้าเกิดใครอยู่ข้างล่างขึ้นมาจากข้างบน ก็จะเห็นมุมที่พระองค์ท่านเนี่ยนะฮะนั่งประทับอยู่ตรงข้างหน้าร้านเลยทุกคนนะฮะนี่คือชั้น 2 จะมีแกลเลอรี่ เราได้รับความภูมิใจได้รับเกียรติมากพูดผิดพูดถูกตื่นเต้นทุกคน เพราะว่าชั้น 2 ปกติเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆนะแต่ว่าข้างล่างจะเป็นร้านอาหารถูกไหมฮะข้างบนก็จะเป็นแกลเลอรี่ก็ได้มาชมภาพได้ถ่ายภาพอย่างนี้ได้ด้วย แต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะอยู่แค่ชั้นล่างอ่ะทุกคนจ๋านะครับนี่ฮะมุมบรรยากาศ ซ้ายมือก็จะไปถนนราชดำเนินได้ตรงไปวัดบวรสี่แยกก็จะเป็น สี่แยกไปทาง สวนสันติชัยปราการก็ได้ แล้วก็เลี้ยวขวาก็เป็นแหม่มเฮาส์ถูกไหมฮะเลี้ยวซ้ายตรงนั้นก็จะเป็น ถนนข้าวสารได้หาเอาตรงนั้นไม่ยากติดกันหมดเลยตรงแถวนี้จะหาที่กินที่เที่ยว แต่ที่แพทคาเฟ่แกลเลอรี่เนี่ยจะมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าเป็นคาเฟ่ที่แบบโอ้โหไม่รู้จะอันดับโลกสุดๆอ่ะนะฮะก็จะเป็นสตีฟแกลเลอรี่ฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ เราเพิ่งสะดุดตาตรงกระดาษที่ตั้งรอง จานตรงนี้ ทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูอะไรประวัติความเป็นมาของที่นี่นะเป็น 150 ปีนะครับ อาคารบ้านหลังที่ใช้ทำเป็นคาเฟ่เนี่ยนะฮะแพทคาเฟ่ดูสิทุกคนมีความเป็นบรรยาย history of this house ก็จะเล่านะฮะว่าสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 นะฮะนี่ฮะ ทุกคนแล้วก็จะมี เรียกว่า สตีฟ คาเฟ่แอนด์ควีซีนก็จะมีร้านอาหารสวยๆนะฮะมีรวมทั้งแพทคาเฟ่ด้วยนะฮะแพทคาเฟ่โบราณจะอยู่ตรงดินสอตัดกับถนนประชาธิปไตยแล้วก็ถนน พระสุเมรุนะทุกคน นี่ฮะ แล้วก็นี่เมนูอยู่ข้างหน้าเราต้องถ่ายอ่ะทุกคนจากเพราะมันตัดไปทุกคนต้องขออภัยด้วยนะมัวแต่ถ่ายก็เลยแบบว่าลืมเช็คเมมบางทีเมมเต็มก็ต้องมาลบใหม่ทุกคน อันนี้จะเป็นสาขาสามเสนเทเวศนี่คือที่พระราม6นะทุกคนมีที่พระราม6ด้วยพระราม6ก็สวยนะฮะ รับจัดงานเลี้ยงอะไรก็ติดต่อได้เลยทุกคนน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวเราจะทานแล้วนะฮะเราจะทานนะทุกคนจ๋านี่ฮะ สุดยอด นะฮะ อันนี้จะเป็นข้าวซอยด้วยทุกคนข้าวซอย
Silent night, holy night, all is calm, bright, brother and child,
เมนูเลิศมากทุกคนเยอะมากครับ หลากหลายอาหารจานเดียวก็มีอาหารเจก็มีนะฮะ น้ำป่งน้ำปั่นทุกคนจ๋าเลิศขนมหวานหน้าตาดีมากพุดดิ้งก็มีครับทุกคนโยเกิร์ตบลูเบอรี่ก็มาฮะ นี่ฮะบอกต่อสิ่งดีๆให้โลกรู้ช่องของเราจะมีแต่ของดีๆร้านดีๆจริงๆนะฮะโรงแรมที่พักดีๆใครจะไปเดินทางไปพักที่จังหวัดอะไรก็สามารถเข้ามาตามรอยได้นะครับทุกคนแล้วก็แพทคาเฟ่โบราณนี่คือระดับโลกเลยนะฮะ ทุกคน ดูสิคะ บรรยากาศนะฮะสุดยอดจริงๆแล้วก็ได้ชมภาพแกลเลอรี่น่ารักน่ารักที่หาชมยากแล้วก็มีความเป็นไอเดียที่ไม่ลืมนะฮะชาติกำเนิดความเป็นโบราณแต่มีคุณค่าทรงคุณค่าที่เราต้องรักษาเอาไว้บอกต่อสิ่งดีๆทุกคนนะครับสุดยอดมากๆ